ดูหาเงินง่ายๆวันละ 30,000 ถึง 100,000 บาท แบบนี้ ทำอย่างไร มาดูกันไปที่ฟีเจอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ Sentiment Indicator นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึง สถานะคล้ายๆ Sentiment ของ Olymp Trade นะครับ Sentiment ตัวนี้นะครับ ก็บ่งบอกถึงการซื้อขายภายในแพลตฟอร์มนี้เท่านั้นนะครับของ Olymp Trade นะครับ แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยก็คือวัดได้ทั้งหมด 10 โบรกนะครับ แล้วก็มาหารค่าเฉลี่ยกันก็ได้ประมาณนี้นะครับ สีเขียวคือฝั่งซื้อ สีแดงคือฝั่งซื้อฝั่งขายนะครับ แต่ Olymp Trade นี่มันวัดได้แค่ในแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มเดียวนะครับ ก็ดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมาปรับมาที่เป็น Fixed Time ใช่ไหมครับ แล้วก็ เลือกเป็นสกุลเงินนะครับ เพราะเราจะเทรดแต่สกุลเงินนะครับ หรือ 80% ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน พยายามดู